ชาดีท็อก850ก็น่าจะลดแบบ
ทำไมกินแบบนั้นนะคะ
อ้าวยูให้กินหมดเลยปะ
อยู่อมแล้วอยู่ก็ขายออก
ก็เหมือนยูจะดึงกลับไปอ่ะ
อ่ะกัดแค่ครึ่งหนึ่งเดี๋ยวจะจิ้มครีมให้
อ๋อไม่เอา
เก่งเก่ง เก่ง
เดี๋ยวผมดูก่อนนะ
เขาบอกวันนี้ชื่อแต่งตัวเหมือนคุณครูเลย
<laughs> ครูปีชา
คุณครูเพ็ญศรี
ไหนดูคูปองก่อน
เขาถามพี่ก๊อตบอกแม่มีว่าไงพี่ก๊อตไม่ยอมคุยค่ะ พี่ก๊อตวิ่งหนี เราบอกแม่ว่าไง
หืม
บอกแม่ว่าไง พี่ก๊อตบอกแม่ว่าไง
หืม
บอกแม่ว่าไง
บอกว่าริชชี่ไม่กลับแล้ว
เพราะ
เพราะว่าริชชี่ ขี้เกียจกลับ
ยูไม่ได้คุยเอาใหม่ยูบอกแม่ว่าอะไร
หืม
ยูบอกแม่ว่าอะไร
แป๊บนึง TikTok Shop ตรงไหนครับด้านล่างนี้ครับด้านล่างนี้เลยเข้ามานี่ครับด้านล่างตรงนี้ เห็นคำว่า shop ไหมครับกดคำว่า shop เข้าไปนะครับ มันจะมีคูปองอยู่นะครับผม ซื้อครบ500ลด180นะไปก่อนนะ โอ้ดูดิลดเยอะมาก อันนี้คือลูกค้าใหม่นะถ้าไม่ลูกค้าใหม่ก็ตัดไป100ก็
ไม่ใช่เดี๋ยวนี้ไม่ถึง100แล้วเดี๋ยวนี้80แล้วมั้ง
เยอะอยู่ดี เยอะมากนะครับวันนี้ลดเยอะมาก
เมื่อก่อนลดให้ต้อง150 ลูกค้าค่ะ
ทุกคนวันนี้ลดเยอะมากนะครับ ก็ทำเสียงอะไรก็ทำเสียงบุ๋งบุ๋งแบบวันก่อนเวลา ลิดป้อนขนมปังเหมือนให้ปลาสวายเลย
อ๋อทำไม
นี่หรอ
ยูบอกแม่ว่าอะไร
ฮะ
ยูบอกแม่ว่าอะไรถ้าลิชี่กลับแล้วยูจะทำไมนะ ไม่อยากพูดหรอกก็ไม่ต้องพูดหรอก
พาลิชี่ไปเที่ยว
ไม่ใช่
จะพาลิชี่ไป
ไม่ใช่ที่ยูพูดอะ
อะไรนะ
ที่แม่ถามว่าคิดถึงแม่เหรอ
อ๋อ อ๋อคิดถึงลิชี่ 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 หาเพลงก่อน นี่ใครเนี่ย
แต่ยูโชคดีนะเพราะวันนั้นให้แม่จองแล้วแต่แม่จองไม่สำเร็จถ้าแม่สำเร็จเขาก็ไปละ
เออ
เขาบอกแบ่งขนมปังก็ไม่กินแล้วค่ะก็กลัวอ้วน
ชอบมากเลย มีใครดูซีรีส์เรื่อง Succession บ้างไหมครับ บอกสรรพคุณชาให้หน่อยค่ะ ชาของเรานะครับผมมี2ตัวด้วยกันนะฮะเราไล่ไปทีละตัวนะครับผมทุกคนใครที่อยากรู้ว่าสรรพคุณเป็นไงนะครับมาเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับตัวแรกนะครับผมเป็นชาดีท็อกซ์นะครับตัวนี้นะครับมี2ขนาดด้วยกันนะครับผม มี12ซองนะครับ350บาทกับ30ซอง850บาทนะครับผมชาดีท็อกซ์ตัวนี้นะครับไม่มีคาเฟอีนไม่มีน้ำตาลนะครับเป็นชาที่ช่วยในการขับถ่ายนะครับผมปรับสมดุลลำไส้นะฮะจะคล้ายๆโปรไบโอติกหรือว่าคอมบูชานะครับใครที่มีปัญหาเรื่องการขับถ่ายนะครับผมก็ ตัวนี้จะตอบโจทย์มากๆนะครับถ้าหนักธาตุแข็งขับถ่ายยากหรือแบบรู้สึกว่าตัวเองแบบท้องป่องๆแบบขับถ่ายไม่ค่อยดีนะครับตัวนี้จะตอบโจทย์มากๆนะครับและดีมากๆแนะนำว่าดื่มก่อนนอนนะครับเป็นประจำนะตื่นเช้ามาจะขับถ่ายง่ายๆมากๆนะครับผมคำถามทำไมถึงต้องให้ดื่มก่อนนอนเพราะว่า ก่อนเราหลับอะครับผม เราดื่มใช่ไหมตื่นเช้ามาอย่างแรกที่เราทำคืออะไรทุกคนคือการขับถ่ายครับคือการเราก็จะเข้าห้องน้ำไปปัสสาวะไปอะไรก็ว่ากันไปนะครับ พอเราดื่มจากเมื่อคืนใช่ไหมครับตัวชานะครับมันก็จะมาออกฤทธิ์ตอนเช้าใช่ไหมเพราะเราหลับไปแล้ว ก็คือเช้ามาปุ๊บเราขับถ่ายมันก็จะหมดจดมากๆนะครับผมซึ่งใครที่มีปัญหาเรื่องการขับถ่ายนะธาตุหนักธาตุแข็งตัวนี้ดีมากๆอย่างผมเองเนี่ยครับ ขับถ่ายดีอยู่แล้วเป็นปกติไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะกินผักบ้างแต่คือเป็นคนชอบกินเนื้อสัตว์ตลอดอะไรเงี้ย ก็ดื่มชาตัวนี้ครับ มันก็เหมือนทำให้เราขับถ่ายดีขึ้นอีกครับผม นะฮะตัวที่2นะครับตัวแรกเป็นชาเขียวนะครับผมชาเขียวกลิ่นลิ้นจี่กุหลาบนะฮะจะเป็น fruity fruity หน่อยนะฮะแต่ไม่เปรี้ยวนะมันก็คือรสชาติชาแหละ แต่มันเป็นกลิ่นเฉยๆคือมันกลิ่นนะครับมันจะได้กลิ่น หอมมากเวลาดื่มเข้าไปนะครับผมส่วนตัวที่2นะครับตัวที่2เป็นชาขาวพรีเมียมนะครับตัวนี้ซึ่งทั้งชาขาวชาเขียวเนี่ยในตัวของมันนะตัวชาของมันจะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระอยู่แล้วนะครับ ส่วนชาขาวตัวนี้นะครับมีไซส์เดียวนะฮะ30 ซอง 1,250 บาทตัวนี้ช่วยในเรื่องอะไรนะครับตัวนี้นะครับช่วยในการควบคุมน้ำตาลในเลือดครับ บำรุงหัวใจบำรุงโลหิตนะครับขับสารพิษนะฮะ เสริมภูมิคุ้มกันนะครับผม แล้วก็แก้ช้ำในแก้กระหายด้วยนะครับคือใส่สมุนไพรเยอะแยะมากมายนะครับนอกจากชาขาวแล้วเราใส่เห็ดหลินจือเจียวกู้หลานใบหม่อน
มาโบโบ
ดอกคำ ใบบัวบกดอกคำฝอยใช่ไหม
ใช่
หลายตัวมากๆนะครับผสมรวมอยู่ใน ชาขาวของเรานะครับผมซึ่งตัวนี้ดีมากๆนะครับคุณประโยชน์เยอะมากๆนะครับใครที่สนใจนะครับก็กดที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับผมเขามีเซลล์จากทาง TikTok นะครับผมแจกคูปองเยอะมากนะครับมี3ราคาด้วยกันนะครับผม นะครับ400ลด30 500ลด40 700ลด60 1,000ลด100ผมปัดเศษนะครับผมมารีบช็อปกันนะฮะจำนวนจำกัดนะครับผมคูปองนะใครไม่รู้ว่าคูปองอยู่ไหนกดด้านบนตรงนี้นะครับ
ใครไม่รู้ไหนก็ตด
กดด้านบนตรงนี้นะครับผมนี่มันจะมีกล่องสีชมพูนะฮะกดตรงนี้เลยนะครับผมส่วนด้านล่างนะเดี๋ยวเราปักหมุดไว้ให้
ใครไม่รู้อยู่ครูบังอยู่ไหนก็ตด
กดมันออกมาเลยครับ เดี๋ยวเราปักหมุดชาเขียวก่อน
ตลกเลยบีอ่ะ ใครไม่รู้คูปองตัวไหนก็ตดมันออกมา กล่องชมพูอยู่ตะกร้า3นะคะทุกคน
ไม่ใช่เขาบอกว่ากล่องคูปองอ่ะ
นี่ไงเขาบอกไม่เห็นมีกล่องสีชมพู
อันนึง เดี๋ยวผมดูให้
กล่องสีชมพูที่มีหน้าหนูอะค่ะใช่ไหม
มันไปไหนแล้ววะ
สีชมพูที่มีหน้าหนูอะค่ะทุกคน
กล่องด้านล่างก็ได้ครับด้านล่างนี้ก็ได้ ต้องไปกดที่ตะกร้าในร้านเราเลยนะครับผม
เขาบอกว่าบางคนคูปองไม่โชว์หน้าไลฟ์ต้องกดเข้าไปในตะกร้าพวกหนูเลยนะคะ
ใช่แล้ว
มัน
โอ้ทับขาตัวเอง
เราทับเลย
นั่นแหละ
ขัดกันทับพี่เลยเนาะ
โอมันนี่เอสเธติก
อย่าเอาหน้าออกกล้อง
ฮะไม่ได้เอาหน้าเลย
อย่าเอาหน้าออกกล้อง เดี๋ยวเขาเอียง ทุกคนอยากดู reaction
โอเคพี่ก็ไปไหนมาวันนี้โอ้โห
พี่ก๊อตไป
วันนี้ ไปทำธุระมาครับไปแบงก์มารถติดมาก
พี่ก๊อ ตไป พี่ก๊อตไป
วันนี้รถติดแบบ
<laughs> ดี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 ค่ะ baby
วันนี้รถติดมากทุกคนระยะทางประมาณแบบ3 โลอ่ะผมใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมงอ่ะไม่ใช่ดิ
สอง
เกือบชั่วโมงนึงอ่ะ
ใช่แต่ระหว่างนั้นเราก็
เล่นซุมบ้ากันบนรถ
ถ่ายรูปค่ะถ่ายรูปถ่ายคอนเทนต์ เป็นเรื่อย อันนี้คือชาลี
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ต้องเล่านะฮะเรา
ก็ยูเอามากิน
เขาแค่อยากกินมันเฉยๆเพราะเสียดาย
กินทุกอย่างที่ไม่ใช่ product เดี๋ยวคนก็ถามซื้อทุกอย่างที่
เดี๋ยว product ก็เดี๋ยวกินรอก่อนนะ
ไม่เอาไม่ให้กินละ
เอา
ทำโทษ
หืม
ทำโทษ วันนี้อยู่กินชาขาวเขากินชาลิชี่
ทำไม
ก็เขาอยากกินชาลิชี่
นี่เขาขับถ่ายดีมากเลยอ่ะ
ก็เขาอยากกินชาลิชี่
ทุกคนเมื่อคืนผมดื่มชาลิชี่กันก่อนปิดไลฟ์ใช่ไหมผมกินตัวดีท็อก โอ้โหวันนี้คือสบายท้องมากทุกคนคือแบบ
แล้วพี่ก๊อตติดอะค่ะพี่ก๊อต
กินเท่าไหร่คือออกกินเท่าไหร่ก็คือหมด
พี่ก๊อต พี่ก๊อตกินทุกวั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 น แล้วพี่ก๊อตก็ไม่ให้หนูกิน
เนี่ยขนาดผมไม่ได้มีปัญหาเรื่องการขับถ่ายนะแต่ผมก็กินเพราะผมว่ารู้สึกว่ามัน
ช่วยได้มากขึ้น
ทำให้การขับถ่ายเรามันดีมากๆทุกคนแล้วมันง่ายมาก กินเท่าไหร่ก็คือไม่ worry เลยอ่ะ
แล้ว ไม่แล้วอยู่จะติดกับอะไรรู้ไหมติดกับการที่ท้องแฟบตอนเช้าอยู่ก็จะชอบ อยู่ก็เลยติดกินตลอด
ใช่
มีช่วงหนึ่งเขาถ่ายละครถ้าเขาไม่ได้กินเขาจะไม่มีความสุขเลยเพราะเขาอยากท้องแฟบไปทำงาน
อืม ครับ
คุณปฏิเสธเขาไม่ได้หรอก <laughs>
ทำไมคนดูไม่เพิ่มเลยวันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับน่าจะ
น่าจะเข้าออกเข้าออกนะคะ น่าจะแบบวนเวียน
ก็ฝากทุกคนนะช่วยกันแชร์ไลฟ์แล้วกันนะครับผมแชร์ไลฟ์นะกดไลค์เดี๋ยวคนมันก็ยิ่งกดไลค์เยอะครับไลฟ์เรายิ่งเยอะเมื่อไหร่อ่ะ เดี๋ยวหน้า feed มันจะ เปิดให้เองครับ กดเยอะครับกดเยอะๆครับกดไลค์กันเยอะๆครับ
ว่า เขาบอกว่าจริงๆอันนี้ด้วยนะพิมพ์คุยกันอะ
ใช่พิมพ์คุยกันแล้วก็ กดหน้า feed เยอะๆไม่ใช่กันหน้า feed กดไลค์เยอะๆครับกดไลค์พวกเราอะครับที่ผมพูดเสมอว่าขอ500,000ไลค์300,000ไลค์มันจะเปิดการมองเห็นนะครับทุกคน นะฮะ ไปไหนเข้าน้ำเหรอ
เข้ามาใกล้ๆ
ไปงาน Cry Baby กันหรือยังยังครับน่าจะคนเยอะ
มาตรงนี้ ขอหยิบหน่อย
ลองชิมนี่เลยอร่อย
เอากาแฟเรามาวางบ้าง เอามา
นี่นะครับกาแฟขอ
เอากระดาษไม้มา
งเรานะฮะอยากรู้ว่าเป็นยังไงนะครับผม
<laughs> พี่เขาได้ยินหมดแล้วเลย วันนี้เพนจะแต่งงาน เพนแต่งไปกี่รอบแล้วคะทุกคน รีรันเหรอคะ ใช่ไหมคะจริงๆแล้วลึกๆหนูมีศิลปะในหัวใจ ต้องกลับไปบ้านไปอาบน้ำใหม่นะเพราะว่าผมนี่มาสกปรกแล้วก็นั่งคันไปหมดเลยเนี่ย
อย่าเวอร์เขาดูดฝุ่นตลอด
ไม่ได้ดูดฝุ่นเลยใช่ไหมคะ
ยูเขาดูดทุกวัน
รีรันตอนบ่ายค่ะอ๋อ Baby don't hurt me
เออ
เอ้ยเรามาต่อยกันไหม
ไม่เอา
ไหม
เดี๋ยวลองต่อยเขาสิ โอ้ย
ไม่ถูก
โอ้
อ่ะมาต่อยเขาดิ
มาครับทุกคนช่วยกันนะครับ
อ่ะต่อยเขาทีนึงตรงกล้ามแขน
ช่วยกันแชร์ไลฟ์นะฮะ
ต่อยเขาแรงแรง
กดไลฟ์
แรงอีก
ช่วยกันแชร์ไลฟ์นะกดไลค์ให้เราเยอะๆนะครับเดี๋ยวคนก็เข้ามาดูเองครับผม
แรงอีก แรงอีก แรงอีกแรงอีกแรงแรงแรง เจ้า เขาบอกว่าเราเหมาะเล่นตลกอยู่นะ
ฮะ
เขาบอกว่าเราเหมาะเล่นตลก
ตลกไปอย่าง อยู่วางตรง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่ชอบเหรอ
อ้วน
ไม่วันนะ100 แคลเอง
อ้วน น้ำตาลเยอะ
ไม่มีนะ
เอ๊ะอย่าเถียงพี่
ดูแล้วไม่มีไม่หวานเลย อะไร ทำอะไร
แก่ไหมนะ
เสร็จแล้วจะทำอะไร
ไป
ไปไหน
<laughs> โอ้ย
อะไรเขาทำงี้
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา พี่ก็ชอบจะระเบิดหัวหนูอะค่ะทุกคน